เฮ้ยลองเป่าดิ
สวัสดีครับพี่นะครับ
สวัสดีครับ พอนะครับ
เรามีของเล่นใหม่ครับ
เรามีของเล่นใหม่ครับ
ว้าว
โอ๊ย
แตกใส่หน้า
แตกใส่หน้าผาก ฮุฮุฮุเยอะฮุเยอะ
โอ้ย เฮ้ย อืม
เราไม่เป่าใส่หน้ากันนะ เป่าไปทางอื่นกะโอ้ยโดนหน้าแม่
พอเป่าตรงอากาศนะ
ก็เข้าปากเลยเนี่ย
อันใหญ่
เลย
อันใหญ่
เอาตาย อุ้ยติดไม่ได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยฟองใหญ่
เฮ้ย ยังไง
ยังไง เฮ้ยจะ อ้าว ชิบยอดจับได้จับได้ แล้วก็เป่าเพิ่มเป่าเสริม เอ๊ะเดี๋ยวแต่ถ้าลองใหม่ ลองดีกว่า หยดน้ำหยดน้ำหยดน้ำ วับ เฮ้ยเฮ้ยแม่
ไอ้หยัง
พออ่ะพอทำอ่ะพอลองทำใหม่ดิ
ฟาดอะเหรอมันกระเด็นหรือเปล่า
ไม่พอแบบเบาๆอ่ะให้พอลองทำใหม่ แบบเนี้ย ไม่แบบเมื่อกี้อะแรงเท่าเดิมอ่ะ แบบเนี้ย ป๊อก ป๊อกป๊อก ป๊อก
นี่ขวดน้ำยา เพิ่มบำรุง
กินดิ
ขวดเวทมนต์
โอโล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 อุ๊ย อุ๊ย
<laughs>
เอออยากให้น้ำมันหยุด
จุ่มไปแบบนี้จ้ะ
เสียดายน้ำโอ้
Sorry
sorry sorry เฮ้ย ปั๊บ ไม่ได้ปั๊บไม่ได้ เฮ้ยโอ้ย นี่พอจะสาดน้ำอันนี้ใส่เหรอ
เฮ้ย
ว่าจะสาด
เสียดาย
โอ้ยอยากแบบเนี้ย แบบเนี้ยโอ้ย
โอ้ยสัตว์นี่ไม่ใช่พรมน้ำมนต์นะพอ
แตกใส่แก้มพี่
เออเวลาพระพรมน้ำมนต์น่าจะเป่าแบบนี้เนาะไปแตกบนหัวได้เยอะเลย
พับ
อ่ะ ได้เลย
เย่เล่นนะ อยากให้แม่เป่าให้
จะเป็นลมแล้ว
เป็นลมเลย
ทำจะทำอะไร
เล่นมุมนี้โอเคเหรอ ไปเล่นตังปูนบ่อโล่งดิเอาปะ
โอเคครับ โอ้ยแดดส่องตา เข้ามาเล่นในร่ม
ว้าว
จับหน่อยพี่จับไม่ให้ไปไม่ให้ไปมานี่
ทำลูกโป่งใหญ่เป็นเปล่า
สี่
โอ้ยเอกนอ
ลอง
ลอง
ดูซิว่าของใครใหญ่กว่ากัน อุ๊ย
เว้ย
อุ้ยใหญ่ที่เขาทำ
เป่าเยอะๆแล้วหน้ามืด
ซิงซิงซิง ชิง
โอ้ my god ไปออกนอกรั้วไปเลยอ่ะ
เปล่าให้
เฮ้ยนี่
เออ เออ หมดละ ว้า เนี่ย เอออ้า
เฮ้ยหยุดอย่าดิ
ถ้าฟองโดนพอโอเคพอตาย ถึงไหน
ถ้าฟองโดนพอคือพอตาย พอต้องโจมตีทำลายให้หมดเด้อถ้าพอทำลายไม่หมดพอก็ไม่ผ่านโอเคไม่ผ่าน ต้องทำลายให้หมด
มันเยอะอะ
เล่นตรงนั้นเดี๋ยวแมวตกใจ มาเร็ว มาเล่นตรงนี้ เล่นเสียงดังอะ